เพื่อนๆคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่งไหมคะ ส่วนตัวแล้วแจงคิดว่าตัวเองอ่ะไม่เป็นนะ จนกระทั่งได้มาดู TED Talk ช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะเอ่อ TED Talk นะคะของคุณทิมเออร์เบิร์นนะเขาพูดถึงเรื่อง Inside the Mind of Master Procrastinator ก็คือในหัวสมองของคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งเป็นอย่างไรนะคะ คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะก็คือจะชอบเลือกทำอะไรที่มันสนุกสนานหรือว่าทำอะไรที่มันดูแบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยถ้าเปรียบชีวิตเราเป็นน้องหมานะแล้วไม่ต้องทำอะไรแค่แบบกินเล่นเที่ยวใช้ชีวิตสนุกสนานเนี่ย เราจะเป็นหมาที่มีความสุข เราจะเป็นหมาที่มีความสำเร็จมากๆเลย แต่ในชีวิตของคนเราอะค่ะมันก็ไม่ใช่แค่จะใช้ชีวิตง่ายๆ หรือว่าจะทำอะไรที่ชอบได้อย่างเดียวถูกไหม เราก็จะต้องหาอะไรที่มัน make sense นะคะที่มันแบบเฮ้ยเป็นโจทย์เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำด้วย แล้วทีเนี้ยคนเราถ้าจะต้องทำอะไรแล้วนะ มันจะมาจากการที่คนคนนั้นนะคะรู้สึกว่ามันเจอ the panic monster ก็คือเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่ทำให้เราตื่นเต้นแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วมันมันจะถึงเวลามันจวนเวลาแล้วนะคะ ทีเนี้ยคุณทิมเนี่ยเขายังเล่าต่อว่าจริงๆแล้วอ่ะคือคนที่ procrastinate หรือผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยค่ะ จริงๆมันมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือมี deadline นะคะ แบบที่ สอง คือไม่มี deadline อ่าแล้วมันจะต่างกันยังไง ถ้ามี deadline อะค่ะ เช่น คุณต้องส่งการบ้านพรุ่งนี้อ่ะเวลาคุณต้องส่งคุณก็จะไม่ทำไม่ทำไม่ทำจนถึงพอตอนตอนเช้าแล้วใช่ไหมมันเริ่มเจอ panic monster ก็คือแบบมีความกังวลตื่นเต้นแล้วว่าฉันต้องทำอย่างเงี้ย คุณก็จะทำให้มันสำเร็จ หรือถ้าคุณทำ thesis อาจจะ plan ไว้ หก เดือน หก เดือนเนี่ยยังไม่ทำเหลือ สี่ เดือน เหลือ สาม เดือน เหลือ สอง เดือน เหลือ สอง อาทิตย์ มันถึง deadline และคุณก็จะรีบทำแล้ว แต่บางคนนะคะ ในส่วนของคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งแบบไม่มี deadline อะค่ะ ตัวอย่างเช่น การไปเจอครอบครัว การออกกำลังกาย หรือว่าการพักผ่อนนะคะ เรื่องพวกนี้มันดูผัดไปได้เรื่อยๆ มันไม่ได้ดูมี timeline deadline ที่มันชัดเจน แต่รู้ไหมว่า no deadline เนี่ยมันทำให้คุณเสียหายหนักมากเลย เพราะมันจะทำให้คุณน่ะ มีผลตามมาในเรื่องของไม่มีความสุข หรือว่าความเสียใจ บางครั้งจะรู้สึกว่าชีวิตที่ใช้ใช้ไปอะค่ะ มันไม่มีไทม์ไลน์แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราตีว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เช่น เรามีเวลาเหลืออีกสัก เก้าสิบ ปีถัดจากเนี้ย แล้วเราจะใช้ชีวิตมันให้มี deadline แน่ๆค่ะ